สวัสดีครับพบกับพระเครื่องทั่วไทยตัวพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆพี่ๆที่ยังสนใจนะครับราคาพระวันนี้นะครับองค์ละ300 บาทนะครับ4องค์ 1,000 นะครับส่งฟรีนะครับใครพลาดแล้วจะเสียใจนะครับ ช่องทางการติดต่อของผมนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับ 0966614848 ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและกดติดตามให้ด้วยนะครับผู้ติดตามจะ 5,000 คนแล้วนะครับขาดอีกไม่เท่าไหร่นะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเรามารับชมองค์ที่1กันเลยดีกว่านะครับ นี่ไปเลยองค์นี้องค์ที่1นะครับเป็นกิ่งนะครับก้นทองคำแท้นะครับมาอันนี้โดนตีกลับมานะครับเอาไปเลยองค์ละ300 4องค์พันจัดไป องค์ต่อไปนะครับองค์ที่2นะครับเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะครับนี่นะครับเนื้อดินนะครับ องค์นี้องค์ที่2นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่3นะครับ นี่นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ไปไวหน่อยต้องขออภัยนะครับพระมี100องค์นะครับพระมี100องค์องค์นี้องค์ที่3ครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่4นะครับเป็นเหรียญหล่อพระพุทธชินราชนะครับนี่นะครับเหรียญหล่อเก่าไม่ทราบที่นะครับ องค์นี้องค์ที่4นะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่5นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อสำริดนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่5นะครับปิดตาเนื้อสำริดครับผม นี่นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่6นะครับนี่นะครับเป็นพระกุนะครับเนื้อชินสนิมแดงนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่6นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่7นะครับ เป็นขุนแผนนะครับนี่นะครับปิดทองเดิมๆนะครับนี่นะครับขุนแผนทรงพลใหญ่นะครับ พระปิดทองมานะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่7นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่8นะครับ นี่นะครับพระร่วงนะครับเนื้อชินเงินนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่8นะครับเป็นพระร่วงนะครับ เนื้อชินเงินนะครับนี่นะครับสวยๆเลยนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่8ครับผมองค์ต่อไปนะครับองค์ที่9นะครับ องค์ที่9เอาเป็นอะไรดี นี่ละกันนะครับสมเด็จวัดเกตนะครับพิมพ์7ชั้นนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่9ครับผม สมเด็จวัดเกตพิมพ์7ชั้น องค์ต่อไปครับองค์ที่10นะครับ นี่นะครับพระกุเช่นกันนะครับ พระกุสายเหนือนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่10นะครับ องค์ละ300 บาทนะครับ4องค์ 1,000 นะครับส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ องค์ต่อไปครับผมองค์ที่11นะครับจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่11นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่12นะครับนี่นะครับพระปิดตานะครับ1 2 3ชั้นนะครับไม่ทราบที่นะครับนี่ องค์นี้องค์ที่12นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่13นะครับนี่นะครับเป็นกิ่งใหญ่นะครับไม่ทราบที่เช่นกันนะครับพระลึกลับนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่13นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่14นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับเหรียญอัปปาก้าหน้ากากกระไหลทองนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่14นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่15นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยมนะครับมือรองนะครับนี่นะครับสวยๆเลยนะครับ นี่มีกระแสพายเงินวิ่งนะครับองค์นี้องค์ที่15นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่16นะครับ นี่นะครับเป็นพระสังกระจายนะครับไม่ทราบที่นะครับเป็นเนื้อโลหะนะครับพิมพ์สองหน้านะครับนี่ เก่าๆเลยนะครับองค์นี้องค์ที่16นะครับ องค์ต่อไปครับผมองค์ที่17นะครับเป็นพระกุนะครับนี่นะครับเนื้อชินนะครับเนื้อชินเงินนะครับองค์นี้องค์ที่17นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่18นะครับเป็นสมเด็จกรุบางขุนพรหมนะครับพิมพ์เส้นได้ครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่18นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่19นะครับ เป็นรูปถ่ายนะครับหลวงพ่อกวยนะครับนี่นะครับรูปถ่ายรุ่นแรกหลวงพ่อกวยวัดโกสิตารามนะครับองค์นี้องค์ที่19องค์ต่อไปนะครับองค์ที่20นะครับนี่นะครับ นี่ก็เป็นหนุมานแกะนะครับหลวงพ่อกวยเช่นกันนะครับ เป็นกะลาแกะนะครับหนุมานเชิญธงหลวงพ่อกวยนะครับองค์นี้องค์ที่20นะครับองค์ละ300 บาทนะครับ4องค์ 1,000 นะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับองค์ต่อไปนะครับองค์ที่21นะครับนี่นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่21นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่22นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรรุ่นแรกนะครับจังหวัดพิจิตรนะครับ นี่เลยองค์นี้องค์ที่22นะครับ องค์ต่อไปกันเลยนะครับ องค์ที่ 23 นะครับ เป็นเหรียญนะครับ หลวงปู่ดูนะครับ วัดสแกนะครับ ปี 31 นะครับ เหรียญกลมรุ่นแรกนะครับ องค์นี้องค์ที่ 23 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 24 นะครับ เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมออกวัดหนองโพนะครับ นี่นะครับ เนื้อทองผสมนะครับ ยาขัดแดงเดิมๆนะครับ องค์นี้องค์ที่ 24 นะครับ ชมองค์ต่อไปกันเลยนะครับ องค์ที่ 25 นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายใหญ่นะครับ เนื้อออกสำริดแก่เงินนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 25 นะครับ องค์ต่อไปครับผม องค์ที่ 26 นะครับ นี่นะครับ เหรียญหล่อเก่าไม่ทราบที่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 26 นะครับ เหรียญหล่อเก่าไม่ทราบที่นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ 27 นะครับ พระกิ่งนะครับ นี่นะครับ พระกิ่งวัดสุทัศน์นะครับ องค์นี้องค์ที่ 27 นะครับ ชอบองค์ไหนขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์ได้เลยนะครับ โทรมาทักมาได้เลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 28 นะครับ เป็นนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 28 นะครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับ เนื้อดินนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ 29 นะครับ เป็นเหรียญนะครับ นี่นะครับ เหรียญเก่าปีลึกนะครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อดิ่งนะครับ เนื้อทองแดงครับผม องค์ที่ 29 องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 30 นะครับ เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อชินนะครับ นี่นะครับ เนื้อชินสนิมแดงนะครับ ใครรู้ที่จัดไปนะครับ องค์นี้องค์ที่ 30 องค์ต่อไปครับผม องค์ที่ 31 นะครับ นี่นะครับ เป็นพระกิ่งนะครับ พระกิ่งออกวัดจุฬามณีนะครับ นี่วัดจุฬามณีที่สร้างท้าวเวสสุวรรณนะครับ องค์นี้องค์ที่ 31 องค์ต่อไปครับผม องค์ที่ 32 นะครับ เอานี่ดีกว่า นี่ไม่รู้ที่นะครับ เนื้อสำริดนะครับ เนื้อสำริดเก่านะครับ ไม่ทราบที่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 32 นะครับ นี่นะครับ ช่อเดิมๆเลยนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ 33 นะครับ เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญรุ่นแรกครับผม นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 33 นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ 34 นะครับ เป็นหลวงพ่อปานนะครับ ขี่ไก่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 34 องค์ต่อไปครับ องค์ที่ 35 นะครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ แช่น้ำมนต์นะครับ นี่ องค์นี้องค์ที่ 35 นะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่36เป็นนี่นะครับ เป็นพระพรหมนะครับเป็นเหรียญพระพรหมอาจารย์เฮงนะครับไพวันนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองฝาบาทนะครับองค์นี้องค์ที่36นะครับเหรียญรุ่นแรกนะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับองค์ที่37นะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะครับรุ่นแรกครับผมนี่นะครับองค์นี้องค์ที่37นะครับองค์ละ300บาทนะครับ4องค์ 1,000 นะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่38นะครับ จะเป็นพระสมเด็จนะครับวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับเนื้อแตกลายงาสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่38องค์ต่อไปครับองค์ที่39นะครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่นะครับดูเนื้อซะก่อน นี่นะครับองค์นี้องค์ที่39นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่40นะครับเป็นพระกิ่งไพลีพินาศนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้องค์ที่40นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่41นะครับนี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับเนื้อสำริดแก่เงินนะครับนี่สวยๆเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่41นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่42นะครับเป็นเหรียญหล่อระฆังหลังค้อนนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่42นะครับเหรียญหล่อระฆังหลังค้อนนะครับผิวหิ่งๆเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่43นะครับ นี่นะครับเป็นพระรอดนะครับเนื้อสีเทานะครับหายากสวยมากสวยจริงๆนะครับคราบกุเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่43นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่44นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงหน้ากากกระไหลทองนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่44ครับผม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่45นะครับ นี่ละกันนางกำแพงเพชรนะครับนี่หายากนะครับ นางนะครับกรุกำแพงเพชรนะครับเนื้อทูโทนนะครับสีดำนะครับดำแดงนะครับนี่องค์นี้องค์ที่45นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่46นะครับนี่เลยเป็นหล่อโบราณนะครับคล้ายๆอุปคุตพิมพ์ยืนอุ้มบาทนะครับ นี่นะครับหล่อโบราณสายใต้หรือสายเขมรประมาณนั้นนะครับองค์นี้องค์ที่46องค์ต่อไปนะครับองค์ที่47นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับนี่ องค์นี้องค์ที่47นะครับพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่48นะครับ เอาเป็นอะไรดีนะนี่ดีกว่าพระเชตุพนนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อชินเงินนะครับองค์นี้องค์ที่48องค์ต่อไปนะครับองค์ที่49นะครับ พระกิ่งต่อเลยพระกิ่งได้มาเยอะนะครับไม่ทราบที่ทั้งนั้นนะครับ องค์นี้องค์ที่49นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่50นะครับเป็นตะกรุดนะครับไอ้เคขบฟันนะครับนี่นะครับ สายพิจิตรนะครับองค์นี้องค์ที่50นะครับองค์ละ300บาทนะครับ4องค์ 1,000นะครับส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจอย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะครับ 0966614848 นะครับ มาองค์ต่อไปเลยองค์ที่51นี่พระกุเช่นกันนะครับ ไม่รู้ว่าออกที่ไหนนะครับองค์นี้องค์ที่51นะครับ องค์ต่อไปครับผมองค์ที่52นะครับ นี่นะครับพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่52นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่53นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับผมนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่53นะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่54นะครับ นี่นะครับพระเก่าไม่ทราบที่นะครับเนื้อผงนะครับลงรักปิดทองนะครับใครรู้ที่จัดไปนะครับองค์นี้องค์ที่54นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่55นะครับ นี่ดีกว่าพระซุ้มกอพิมพ์กลางมีกระหนกข้างนะครับนี่สวยๆเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่55นะครับพระซุ้มกอพิมพ์กลางมีกระหนกข้างครับผม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่56นะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญหล่อพ่อแพรรุ่นแรกนะครับนี่นะครับเป็นสมเด็จเหรียญหล่อพ่อแพรรุ่นแรกครับองค์นี้องค์ที่56นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่57นะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับออกที่ไหนไม่รู้นะครับ เนื้อปากกาหน้ากากกระไหลทองนะครับนี่นะครับเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับองค์นี้องค์ที่57นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่58นะครับเป็นพระกุลีลาเนื้อชินสนิมแดงนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่58นะครับ องค์ต่อไปครับผมองค์ที่59นะครับ นี่นะครับเหรียญหล่อเก่าไม่รู้ที่เช่นกันนะครับ องค์นี้องค์ที่59นะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่60นะครับเป็นพระปิดตาสายใต้นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่60นะครับองค์ละ300บาทนะครับ4องค์ 1,000นะครับส่งฟรีนะครับองค์ต่อไปนะครับองค์ที่61นะครับนี่นะครับเป็นกะลาแกะนะครับน่าจะสายหลวงพ่อเปิ้ลนะครับแกะรูปเสือนะครับเป็นกะลาตาเดียวแกะนะครับเป็นรูปเสือโคร่งนะครับนี่นะครับน่าจะเป็นหลวงพ่อเปิ้ลนะครับเป็นหน้ากากเสือนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่62นะครับจะเป็นพระปิดตานะครับเนื้อตะกั่วเนื้อผงคุกลักขออภัยนะครับเนื้อผงคุกลักนะครับนี่นะครับเป็นพิมพ์หลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่63นะครับนี่เลยพระอะไรไม่รู้นะครับเนื้อออก ทองผสมนะครับมีลงรักปิดทองมานะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่63นะครับ องค์ต่อไปครับผม องค์ที่64นะครับนี่นะครับเหรียญ พะเยานะครับเกจิพะเยานะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับพระเก้าปีลึกนะครับเมืองพะเยานะครับองค์นี้องค์ที่64องค์ต่อไปครับองค์ที่65นะครับเป็นมเหสวนหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่65นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่66นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับเนื้อตะกั่วนะครับนี่ตะกั่วรองพิมพ์นะครับก้นถ้วยนะครับ องค์นี้องค์ที่66นะครับเป็นพิมพ์ชาวบ้านนะครับนี่นะครับก้นถ้วยนะครับหายาก องค์ต่อไปครับองค์ที่67นะครับกิ่งพรมน้ำมนต์ไม่ทราบที่นะครับเนื้อเก่าๆแบบนี้ใครรู้ใครชอบจัดไปเลยนะครับ ราคาแบ่งปันอยู่แล้วนะครับองค์นี้องค์ที่67นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่68นะครับนี่นะครับเป็นพระเนื้อตะกั่วชินนะครับสายหลวงปู่สุขนะครับแต่ไม่รู้ออกวัดไหนนะครับองค์นี้องค์ที่68นะครับ หลังมีรอยจานนะครับ องค์ต่อไปครับผมองค์ที่69นะครับเป็นพระกุพระพุทธชินราชใบเสมาเนื้อชินเงินนะครับ นี่นะครับพิมพ์ใหญ่เลยนะครับองค์นี้องค์ที่69ครับผม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่70นะครับนี่นะครับ เป็นเหรียญเจ้าคุณนอหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับสวยๆเลยนะครับองค์นี้องค์ที่70นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่71นะครับ นี่เลยเป็นพระกุนะครับ ท่ากระดานนะครับเนื้อชินสนิมแดงนะครับพระกุท่ากระดานเนื้อชินสนิมแดงนะครับลงรักปิดทองนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่72นะครับ เอาอะไรดีนี่ นี่ น่าจะเป็นพิมพ์พวกหลวงปู่ศุกร์นะครับเนี่ยครับเนื้อตะกั่วชินนะครับไม่รู้ออกวัดไหนนะครับองค์นี้องค์ที่72องค์ต่อไปครับองค์ที่73นะครับ นี่ดีกว่านี่สมเด็จอรหันต์นะครับ เนื้อพระผงเป็นสมเด็จอรหันต์นะครับนี่นะครับลงรักปิดทองนะครับ เดิมๆนะครับองค์นี้องค์ที่73นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่74นะครับนี่นะครับพระกุสายเหนือนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่74นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่75นะครับ เป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับพิมพ์สังคติยาวนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่75นะครับ มีโค้ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่76นะครับเป็นหนุมานนะครับเนื้อผงนะครับหลวงปู่ทิมนะครับนี่ ก้นทองคำด้วยองค์นี้องค์ที่76องค์ต่อไปนะครับองค์ที่77นะครับ นี่ดีกว่าเหรียญหล่อเก่าๆนะครับน่าจะออกวัดสุทัศน์นะครับเหรียญหล่อเก่าๆเลยนะครับองค์นี้องค์ที่77นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่78นะครับนี่นะครับพระกิ่งแล้วนะครับไม่ทราบที่นะครับองค์นี้องค์ที่78ครับผม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่79นะครับเป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดเนื้ออัปปาก้านะครับนี่นะครับ เป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดเนื้ออัปปาก้าครับองค์นี้องค์ที่79องค์ต่อไปนะครับองค์ที่80นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับเหรียญบาทน้ำมนต์ใหญ่เนื้อทองแดงครับผม นี่นะครับองค์นี้องค์ที่80แล้วนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่81นะครับ ปิดตานะครับเนื้อตะกั่วชินนะครับ นี่นะครับใครรู้ที่จัดไปนะครับองค์นี้องค์ที่81องค์ต่อไปครับองค์ที่82นะครับนี่นะครับเป็นพระหล่อนะครับพระหล่อคล้ายๆพระจีนนะครับองค์นี้องค์ที่82นะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่83นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนี่ องค์นี้องค์ที่83นะครับ นี่นะครับ นี่เก่าๆเลยนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่84นะครับ นี่นะครับพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับนี่นะครับ พิมพ์ปั้นนะครับลงรักน้ำเกี้ยงนะครับองค์นี้องค์ที่84นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่85นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่85แล้วนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 86 นะครับ เป็นเหรียญนะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรุ่นแรกนะครับ นี่นะครับ เนื้อทองแดงนะครับอ๋อรุ่น 2 นะครับ ขออภัยรุ่น 2 นะครับ เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรุ่น 2 นะครับ องค์นี้องค์ที่ 86 องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 87 นะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อสำริดเก่าๆเลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 87 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 88 นะครับ เป็นหลวงปู่สุขนะครับ นี่นะครับ เนื้อตะกั่วรองพิมพ์นะครับ หลังมีตะกรุดนะครับ องค์นี้องค์ที่ 88 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 89 นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ แต่เป็นพิมพ์พระรอดนะครับ นี่ปี 97 นะครับ เป็นพิมพ์พระรอดนะครับ องค์นี้องค์ที่ 89 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 90 นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีรุ่นแรกครับ นี่นะครับ ทองแดงรมดำเดิมๆนะครับ องค์นี้องค์ที่ 90 นะครับ องค์ต่อไปกันเลยนะครับ องค์ที่ 91 นะครับ นี่นะครับ เป็นพระกุนะครับ นางกีบบัวกำแพงเพชรนะครับ เนื้อดินนะครับ นี่นะครับ แร่ดอกมะขามชัดเจนนะครับ องค์นี้องค์ที่ 91 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 92 นะครับ เป็นเหรียญหล่อวัดบ้านแหลมนะครับ รุ่นแรกนะครับ องค์นี้องค์ที่ 92 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 93 นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ เสมาเนื้อทองแดงรมดำหน้ากากกระไหลทองนะครับ องค์นี้องค์ที่ 93 นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ 94 นะครับ นี่นะครับ เป็นหลวงพวกหลวงปู่สุขเนื้อชินตะกั่วนะครับ น่าจะออกวัดส้มเสี้ยวนะครับ องค์นี้องค์ที่ 93 94 ครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ 95 นะครับ นี่นะครับ เหรียญหล่อพ่อเดิมนะครับ หรือเปล่าไม่รู้นะครับ นี่ใครรู้ที่จัดไปครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 96 นะครับ เป็นพระกรุหูยานลพบุรีเนื้อชินเงินนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 96 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 97 นะครับ เป็นนางพญาพิมพ์อกนูนใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 97 นะครับ นางพญาพิมพ์อกนูนใหญ่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 98 นะครับ เป็นเหรียญนาคปกนะครับ เนื้อทองแดงกับหน้ากากกระไหลทองหลวงปู่ทิมนะครับ องค์นี้องค์ที่ 98 องค์ต่อไปครับ องค์ที่ 99 นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับ เนื้อตะกั่วรองพิมพ์อีกแล้วนะครับ เป็นพิมพ์ชาวบ้านนะครับ องค์นี้องค์ที่ 99 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 100 เอาอะไรดีเนี่ย องค์ที่ 100 เอานี่ดีกว่า องค์นี้องค์ที่100เอานี่ดีกว่าเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับใบสาเกนะครับเนื้ออัปปาก้านะครับองค์นี้องค์ที่100นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจอย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้นะครับตามที่อยู่นะครับ096 661 4848นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามไว้เลยนะครับ EP นี้มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ